ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
คณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมและกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา มอบหน้ากากอนามัยวัสดุอุปกรณ์จำเป็นเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานโควิด -19 จังหวัดสมุทรปราการ นายพีรศักดิ์ พอจิต สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา พร้อมคณะเดินทางไปที่จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อร่วมประชุมหารือและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางการป้องกัน และแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ในพื้นที่ โดยมีนายวันชัย คงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยนายเจนเจต เจนนาวิน ปลัดจังหวัด นายภูธนะ ชมภูมิ่ง หัวหน้าสำนักงานจังหวัดสมุทรปราการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ภายหลังจากการประชุมคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมและกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา ได้มอบหน้ากากอนามัย วัสดุอุปกรณ์อันจำเป็น และเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ และเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อนำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนในพื้นที่ต่อไป ตามที่ประเทศไทยได้เผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 วุฒิสภา โดยคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา ได้พิจารณาเห็นว่าจังหวัดสมุทรปราการ เป็นพื้นที่สีแดงเข้ม ซึ่งยังคงต้องดำเนินการตามมาตรการเพื่อเฝ้าระวังควบคุม และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 อย่างเคร่งครัด จึงได้เดินทางไปมอบหน้ากากอนามัย วัสดุอุปกรณ์อันจำเป็น และเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ และเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 พร้อมทั้งให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานและประชาชนในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
ครับไปทำกิจกรรมไม่ว่าจะค้นหากลุ่มผู้พิการกลุ่มติดบ้านติดเตียงนะครับ อันนี้ก็มีการดำเนินการอยู่ นะครับ
ขออนุญาตพร้อมนะครับ พร้อมครับ4 3 2ครับ สักครู่นะครับนะครับ ขออนุญาตครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด